ขึ้นโอเคขึ้นรูปเครื่องยนต์เนี่ย แล้วก็ดับไปเลย แล้วให้ลูกน้องมาลากเนี่ย ไม่ติดอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเค อาการ Toyota Camry นะครับ สตาร์ทไม่ติดไฟรูปเครื่องยนต์ขึ้นนะขับมาและดับเลยนะ ส่วนมากจะเป็นที่คอยล์จุดระเบิดตัวนี้นะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ อถอดออกมาแล้วเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิด ตามรูปที่ผมลงไปด้านหลังนะครับ ก็หายอาการหายปกติครับ อันนี้คอยล์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนยกตัวก็ได้ หรือเปลี่ยนเฉพาะคอยล์ไอ้ตัวเหลี่ยมๆนี่ก็ได้นะครับส่วนมากจะเสียตัวเนี้ยเสียคอยล์ตัวเหลี่ยมๆเนี่ยตัวที่แปลงจากไฟแฝไฟฟ้าต่ำไปแฝไฟฟ้าสูงนะครับเขาเรียกภายในก็จะมีขดลวดปฐมภูมิกับขดลวด ทุติยภูมินะครับ ก็เรื่องของคอยล์นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็จะใช้ได้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กด กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ผมจะลงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความรู้ต่างๆ ลงให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ